สวัสดีครับ ผมนิพนธ์ หยุ่นจิต ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสารภี วิทยาลัยเทคนิคสารภีมุ่งมั่นในการสร้างผู้ประกอบการใหม่ โดยเน้นการพัฒนาศักยภาพของนักเรียนนักศึกษาในด้านธุรกิจ และนวัตกรรม ซึ่งทางวิทยาลัยเทคนิคสารภีเอง มีความมุ่งมั่นในการสนับสนุนศูนย์บ่มเพาะการเป็นผู้ประกอบการอาชีวศึกษา และส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้นำเสนอผลงานในเวทีต่างๆ อย่างสร้างสรรค์ ซึ่งการดำเนินการต่างๆ อยู่ภายใต้การกำกับติดตามและการประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ตอบโจทย์พลังคนอาชีวศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และต่อยอดธุรกิจจากห้องเรียนสู่ตลาดแรงงานได้อย่างเต็มรูปแบบ วิทยาลัยเองมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นผู้ประกอบการใหม่ ตอบโจทย์ของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในอเจนดาที่ 4 ที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ได้ส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้เรียนรู้จากการลงมือปฏิบัติจริง มีการจัดตั้งธุรกิจจำลอง การเขียนแผนธุรกิจ การขายสินค้าหรือสิ่งของที่นักเรียนเป็นผู้ผลิต ทั้งภายในสถานศึกษาและในชุมชน โดยส่งผลให้นักเรียนนักศึกษาได้พัฒนาทักษะแนวคิด การวางแผน การบริหารจัดการ ตลอดจนแก้ไขปัญหาต่างๆ เพื่อสร้างความมั่นใจในการเป็นผู้ประกอบการจริงในอนาคต ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในระดับอาชีวศึกษา ศูนย์บ่มเพาะจึงเป็นกลไกสำคัญที่ทางสถานศึกษาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ วิทยาลัยได้จัดสรรงบประมาณให้กับผู้เรียนและให้นักเรียนศึกษาได้นำแผนธุรกิจ เสนอต่อคณะกรรมการเพื่อพิจารณาจัดสรรงบประมาณอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อยกระดับธุรกิจจำลอง ธุรกิจจริงที่เป็นพื้นที่แห่งการสร้างแรงบันดาลใจ ให้ผู้เรียนกล้าคิด กล้าทำ และต่อยอดธุรกิจอย่างยั่งยืน